พี่กินได้ไหมเนี่ย ก้อย
กินได้กินได้ อร่อย
เป็นดีแบบปรุงเสร็จแล้ว คนรสชาติ
อีกเหรอ ถ้ากูรู้ว่ามางี้กูไม่มา ผมทราบว่ามีซีสเกตอะไร
อะไรเฮ้ยไปส่งดิ
มันทำกับพี่ได้ยังไงเนี่ย กูสบายแล้วเฮ้ย
พี่จะพาใครมาทำอะไร
อยากให้น้องมาร้องเพลงให้ฟัง
เสียงเป็นยังไง
โคตรขาวขาว
กูบอกว่าเสียงไม่มึงบอกว่าเสียงขาว
จากกรุงเทพตอนแรกกะว่าจะมาสมัครร้องเพลงแต่มันไม่ได้เป็นต้องไปทำงานก่อสร้างทำงานอะไรเรื่อยเปื่อยไป
ผ่านก่อสร้างผ่านงานทั่วไปมาเหมือนกัน
ประมาณ 4-5 ปี
ช่วงสมศรีนี่โอ้ผมว่ากี่ล้านตลับอะพี่คิดว่า
เขาบอกว่า300 ล้านอะไรเนี่ย จริงๆไอ้ช่วงสมศรีพี่ไม่มีอะไรเหลือเลยนะ
อ๋อ ซ้อมเอาไว้เผื่อเวลานักดนตรีขาดแล้วก็จะได้ต้อนรับแขกนะครับต่อเลย
อีก อีก อีกครับอีกครับ นี่
พี่มานี่
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ เอ็ดเอ็ดครับ
เดี๋ยว
เอ็ดเอ็ด
เสียงใครวะ
เอ็ดพี่ครับพี่ยงครับ
เสียงใคร
นี่
ต่อ
เอ็ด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  เอ็ด
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงใครวะ
เฮ้ย
ได้ยินป่ะแม่
เหนื่อย
ได้ยินป่ะ
กูเป็นคนนะกูไม่ใช่วิญญาณเนี่ย
คุณ
ไหน
คุณยิ่งยงยอดบัวงาม
เอ้าโอ้ยมาตอนไหนมึงมาตอนไหนเนี่ยฮะ
นี่
มึงมาเมื่อไหร่
ทางนี้
เออ กูนึกว่าใครเรียกพี่
ทางนี้
โอ้ตายอ่ะต่อ
ครับทางนี้ทางนี้
โอ้ย
ไป บักเทิดชื่อไอ้ว่าได้วันนี้เหรอ
พี่จริงๆอ่ะ
จริงแล้วเอาอีบอกเหรอ จำพี่ไม่ได้แล้วไง
อะไร พี่เป็นใครเนี่ย ไอ้โจ้อะไรโจ้มึงไปไหนมาช่วยพี่เสียส่งหมดเลย
บอ
พี่มาทำอะไรเนี่ย
เอ้า
เขากำลังซ่อมกันอยู่มาซ่อมนั่งไห้มา
ก็อยากจะมาพานักร้องมาซ่อมมาร้องด้วยมาสมัครร้องเพลงเขาบอกว่า สแตกแดกตับเนี่ยกำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่แบบโปงลางไงข้างนอกไง
ครับ
แล้วก็จะมาซ้อมที่นี่แล้วเราก็อยากจะฝากนักร้องให้มาร้องเพลงด้วยในวง
โอ้ยคอนเสิร์ตผมนี่ผมจะใช้พนักงานนี่ก็มือลาบมือพินก็เป็นมือลาบนี่ก็เป็นเด็กล้างจานอันแม่ครัวแล้วจะมาดิดหำเฮ้
ดี อะไร
ดิดไห
เฮ้ย
เนี่ยไม่ได้คนต้องใช้เด็กในร้านไม่ได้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 
ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย น้องๆมันอยากร้องเพลง
พี่ฟังเสียงนักร้องในร้านผมก่อนเอ้ยปุ้ยมานี่มา นี่โชว์ให้พี่เขาได้ยินไป
เอา
เอาเลย
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง
พอ
อันนี้ยังไม่ผ่านครับของผมดีกว่านี้ครับผมดีกว่านี้
เป็นไงเป็นไง โอ้ยดีขนาดไหนก็ไม่ได้เพราะพนักงานเขาจองของผมเขาจองหมดแล้วนางหงนางไห
ขอหน่อยเหอะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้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 
นะ
ไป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 
อุ้ยไปไหนแล้ว
ไปไปกลับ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 ไป
อีท
พี่มาทางไหนพี่กลับไปทางนั้นไป ไปเลย
เฮ้ย
ไป
ไปได้ไงเนี่ย
ไปเลย
ไปไม่ได้
ไปไปไป
ไป
กลับไป
ได้ยังไงอ่ะ
ซ้อมต่อซ้อมต่อ
ผมทราบว่าปีซีสเก็ตอะไร
อะไรเฮ้ยไปส่งดิ
มันทำกับพี่ได้ยังไงเนี่ย
ไม่ได้ผมจะต้องให้พนักงานผมก่อนผมจะจัดคอนเสิร์ตพนักงานเนี่ยเขาจะเล่นเปิดคอนเสิร์ตไล่สดไล่สดตรงนี้
ไหนสด เดี๋ยวเอางี้นะให้โอกาสพี่สักครั้งพี่จะขอไปเรียกนักร้องมาดูให้ดู
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มันทำกับพี่ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยไอ้กงหมามาปิดกูเลยเหรอเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวไปเรียกนักร้องมาให้ดูถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร ฟังพี่หน่อยฟังพี่หน่อยนักร้องมาแล้ว <laughs> มาเปิดประตูหน่อยสิ
ว้า
เป็นยังไงล่ะ
โอ้โหอย่างนี้มันก็พอคุยกันได้พี่คือกำลังขาดนักร้องหญิงอยู่พอดี
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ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 โอ้ยมาเชิญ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 
เฮ้ยที่เมื่อกี้คุยยากคุยเย็นเหลือเกิน
โอ้ย
โอ้ยจับเลยนะจับเลยนะ
มา โอเคครับ ยืนเข้าไปนะยืนเข้าไปเลยนะอย่าให้เข้านะ กันไว้กันไว้โอเคโอเคมาออดิชั่นใหม่นะครับนี่
ไม่ใช่หมานะอีก
กันไว้กันไว้ดักไว้ดักไว้
เอาน้ำขาดก็ได้เฮ้ยมากันเลยเยอะแยะนี่ทีมงานพี่หมดเลยเลยนะไม่ได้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 กลับไปเลยไปส่งที่รถเลยไปส่ง ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กำลังตามหานักร้องอยู่พอดี
ต้องทำอะไรบ้างคะ
ก็ทำยังไงบ้างก็ในการดีดหำนี่
ฮะ
ดีดไหนี่นะ ในการเริ่มดีดไหมันจะต้องมีท่าทางในการดีดยก มาก้มมาก้มไปก้มมากึบกึบเอ็นลงอีกนึงจะเอ็นเอ็น
อ๋อเอ็น
เอ็นอีกจะเอ็นไปโอ้ เอ็นเอ็นเอ็นอู้เอ็นนะ เฮ้ยมาช่วยกูเช็คดิ มาช่วยเช็คตั้งทีใช่ไหมก็เราเอ็นมาข้างหน้าเอ็นมาเอ็นมาเอ็นมา ได้ไหมวะเตอร์
ได้
อะไรได้ เอาไหม
ขาว
เอาลองดูลองดูดีดไหดีดไหหน่อย
กูสบายแล้วเฮ้ย ผู้จัดการเนี่ยสมัครแล้วเรียบร้อยเห็นไหม
โอ้พี่จะพาใครมาทำอะไร
อยากให้น้องมาร้องเพลงให้ฟัง
ร้องเพลงเพื่อออดิชั่น
ออดิชั่น
เออ
ว่าผ่านไหมถ้าผ่านอีทจะได้คอมเมนต์ให้ด้วย
โอ้แค่เห็นตอนแรกก็ได้แล้วนะเสียงเป็นยังไง
เพราะว่าเห็น
โคตรขาวขาว
กูพูดถึงเสียง กูบอกว่าเสียงไม่มึงบอกว่าเสียงขาวทดสอบเลยคนไหนคนไหน
นี่ทั้งสองคนเลย
เอาเพลงเปิดเลย
เพลง
เอานักร้อง
เอานักร้องเหรอ
ให้ผมเอาได้ไหม
เฮ้ยพานักร้อง
ให้พี่พานักร้องมาร้องเพื่อเพลงใหม่ใช่ไหมคนนี้ผมจำได้นี่
เพลงใหม่ ใช่ชื่ออะไร
ที่พี่ร้องเลยอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน ทำไมลบออกซะล่ะพี่เอาไปลบออกทำไมของดีๆเป็น10 ล้านวิวไปลบออกใช่ไหมพี่
ไปเถอะ
เอ้าทำไมไม่พูดถึงไงไม่พูดสั้นจัง
ไปเถอะ
อะไร เอานักร้องคนแรกที่พี่จะพามาออดิชั่นที่ร้านเนี่ยคนไหนครับ
เนี่ยน้องฉัตรงามตา
น้องฉัตรงามตา
ใช่ครับ
เป็น
ศิลปินใหม่เลย
ศิลปินของพี่ยิ่งยง
ครับผม <laughs> ครับผม
คุณพ่อยิ่งยงนักปั้น เพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงว่า
รออ้ายหายโควิดค่ะ
รออ้ายหายโควิดนะ
ครับผม
ลองดูลองดู
โรคโควิดติดคนเฮากะเศร้าใด ใส่แมสใจเดียวติดใครสาวไหนกัน กลับบ้านเฮาน้องยังเฝ้ารอทุกวัน มาร่วมฝันกันต่อเนาะ คนดี
เดี๋ยวให้อาจารย์อีท
ครับ
คอมเมนต์
คอมเมนต์นะครับเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่มันเข้ากับสถานการณ์นี้นะ
ใช่ครับ
เข้ากับสถานการณ์แล้วก็รู้สึกว่า ดูเพลินนักร้องเนี่ยก็เสียงแน่นอนแหละเสียงขาวแหละ เสียงนวลเสียงอวบเสียงดีนะครับผมว่าเข้ากับยุคสมัยนี้ฝากน้องฉัตรงามตาด้วยนะครับแล้วอีกคนนะครับไหม
เสียงดีตัวขาว อีกคนพิมพ์จ๋ายอดบัวงามเราลองฟังเดี๋ยวให้
มาสิมามาสับด้วยกัน มาสับนำกันทั้งอำเภอ มาทุกจังหวัดกะดีนะเออ มาสิเธอมาสับด้วยกัน
โอ้ย
เป็นยังไงอาจารย์อีท
เพลงนี้
คอมเมนต์นะคอมเมนต์นะฮะ
ไอ้789มันคืออะไรอ่ะ
พริก789 เม็ดไง
อ๋อพริก789
อ๋อแซบแบบ789
เมตร
เมตร
โอ้โหเพลงนี้ติดหูมากตำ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 แน่
เฮ้ยตำไม่ใช่แน่
ไม่ใช่แน่
ตำ อะไรนี่แหละเฮ้ย
พูดถึงเรื่องอาหารการตำเดี๋ยวผมต้องชวนพี่ไปกิน เดี๋ยวผมทำให้พี่กิน
ได้ครับ
ลาบก้อยซอยแส่เอาไปกินเลย
โอ้ยของแซ่บ
ของแซ่บเนาะ
ของมัก
เดี๋ยวผมพาพี่ไปกินนะแต่ว่าอยากพาสองสาวนี่ไปกินด้วยแต่ผมกลัวอดตำไม่ไหว
ได้
เดี๋ยวไปกินวันนี้มีซอยจุมีอ่อมน้องมีอะไรให้พี่ยงกินเดี๋ยวมานั่งคุยกับพี่ยงก่อนอ่ะ
ได้ครับ
มา
มีอะไรกินโอ้โห
การต้อนรับหน่อยโอ้เหนื่อยอย่างงามเลยผมคัดสรรมาอย่างดี
นี่ทำอะไรให้กินมันเนี่ย
วันนี้ว่าจะก้อย
ก้อย
ขมกับออมหน่องงัว
โอ้โห
จริงๆแล้วพี่ยงก็กินได้บ้างนิดๆหน่อยๆใช่ไหมพี่
คือไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
คือมันชื่อช่องสะแตกแดกตับก็เป็นธรรมเนียมช่อง ก็คือมาก็คือต้อนรับคนอีสานมันเท่าเนี่ยแห้งมักเนาะ
เออเนาะมีร้านแซ่บๆนี่อย่างนี่
ดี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  หายากมากครับผู้ชม หนึ่งตัวนี่ในตัวของวัวนี่มีนิดเดียวนะครับ
<laughs> น้ำจ้ะ อ้าว อีนี่
สวัสดีว่า
แตกแดกตับจริงๆ
เปิดการรับรถ จริงๆแล้วนี่เขาไม่ได้กินแบบนี้เขาจะกินใส่แจวใส่ออมใส่ต้มแต่อันนี้อยากหู้ก่อน
ใช่ใส่ลาบ
ใช่แต่อันนี้เป็นดีแบบปรุงเสร็จแล้ว คนรสชาติ
อีกเหรอ
อีกเลย
ถ้ากูรู้ว่ามางี้กูไม่มา
ทำไมพี่
มาทำไมอายชาวบ้านเนี่ย
นี่เนื้อสวยมาก นี่นะฮะบ้านเฮาเนาะพี่น้องไปมาหาซู อันนี้ก้อยให้พี่ยงซูกิน
มันนี่โดน เต็มเต็ม
ด้วนอะไรพี่
ขมมาก <laughs> ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่าเจอดีไหมฮะ
นี่แหละ
นี่แหละครับเจอดีจริงๆครับแต่สุดยอดมากเลย
นี่ฮะ ใส่นี้เข้าไปหน่อย
ฮะ
30 กีบพี่
เออใช่
เข่าเนาะมีดมึงเอามาแต่ละอันนี่เนาะ
โอ้โหมีด
เข่าพี่ยงเอาขออนุญาตแบบคนที่เป็นแฟนคลับพี่ยงเลยบางคนอาจจะเห็นผลงานแล้วแต่แรกๆเลยเนี่ยพี่ยงมาร้องเพลงได้ไงพี่
มาร้องเพลงได้ก็คือความฝัน
ครับ
ฝันอยากเป็นนักร้อง และสิ่งหนึ่งที่เรา
เขา ครับ
คิดว่าเรามีดีที่สุดในตัวเราก็คือเสียง เรามั่นใจเพราะว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเวลามีงานศพพอพระสวด
คือ
อภิธรรมศพจบปุ๊บพระก็จะกลับวัด
ครับ ครับ
และชาวบ้านเขาจะเฝ้าศพกัน
ครับ
เราก็ถือโอกาสไม่ต้องเปิดเพลง เดี๋ยวผมร้องเอง
ร้อง ครอบครัวพี่ยงนี่ร่ำรวยไหมหรือว่าปานกลางหรือว่าค่อนข้างมีฐานะไหมหรือยังไงพี่
มีฐานะ
โอ้อ๋อเหรอไม่ใช่คนแบบ
ยากจนมากครับ
ผมมีฐานะยากจน
<laughs> ใจ
จริงเหรอพี่
จนมากเลยฮะจนจริงๆฮะ พ่อแม่เป็นหนี้เป็นสินหนี้พวกข้าวเปลือกข้าวอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย
อ๋อ
ใช่ครับ ด้วยความที่เราแบบไม่มีบ้านอยู่เราอยู่ยุ้งข้าวต่อยุ้งข้าวออกมาอยู่เป็นบ้าน
ขนาดนั้นเลยพี่
มันก็ทำให้พี่รู้สึกว่า พี่สงสารแม่สงสารแม่ที่แม่แบบว่าแกแบบ ตื่นเช้ามาแทนที่จะมีข้าวหุงข้าวให้ลูกกินเลยก็ต้องไปยืมข้าวคนอื่นมา
ฮะ
เพื่อที่จะฟัดข้าวตำข้าว เราเห็นภาพหมดเลยว่าแม่เราเนี่ยเป็นคนที่รักลูกมาก
ครับ
แล้วก็ห่วงลูกห่วงผัวมากไม่ได้สี
ตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่ช่วงนั้นอายุเท่าไหร่
ประมาณ 6-7 ขวบ
6-7 ขวบ
ครับ
คือพี่ยงเนี่ยร้องเพลงมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วไม่ได้ไปเรียนร้องเพลงไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้ร้องเพลงเลย พอจำความได้ป.1 ป.2 6-7 ขวบเนี่ยเราร้องเพลงแล้ว
คือรู้เลยว่าตัวเองมีพรสวรรค์ด้านนี้แน่นอน
คือเราร้องเพลงในงานศพใช่ป่ะ
ครับ
พอร้องไปร้องไปเนี่ยตอนเช้ามาเขาก็ถามว่าเฮ้ยเมื่อคืนใครร้องเพลงวะ
อ่า
ทำไมเสียงดีจังเลย
ครับ
ซึ่งทุกคนก็บอกโอ้ยยงยง ยงนั่นแหละอะไรเนี่ย
ครับ
ตอนหลังมา ทุกคนก็เลยแบบพอมีงานศพเขาเราก็เลยมีโอกาสได้ไปร้องเพลงประจำ
อืม
ใช่
เมื่อก่อนร้องเพลงพวกไหนพี่เพลงใคร
นั่น เพลงพ่อไวยพจน์
โอ้เหรอ
ใช่ครับ3 ปีที่ไร้นาง21 มิถุนาที่ผมลาครั้งก่อนในพี่บวชแน่นอน ก็พอเราโตขึ้นเราก็ เริ่มมีประกวดบ้างในโรงเรียน
ครับ
และสิ่งที่เรา คลั่งที่สุดก็คือตอนสายันสัญญาดังมันทำให้เรามีพลังมากขึ้น อยากเป็นเหมือนเขา
จนมายังไงถึงแบบ ได้เป็นนักร้องอ่ะพี่
ก็มาสมัครอยู่ใน
ครับ
วงที่ซอยบุผา
โอ้ที่กรุงเทพนี่เหรอ
ใช่
พี่เดินทางมาจาก
จากกรุงเทพตอนแรกกะว่าจะมาสมัครร้องเพลงแต่มันไม่ได้เป็นมันต้องไปทำงานก่อสร้างทำงานอะไรเรื่อยเปื่อยไป
ผ่านก่อสร้างผ่านงานทั่วไปมาเหมือนกัน
ประมาณ 4-5 ปี ตั้งแต่ปี 24จนถึงปี27อ่ะ
โอ้ย ครับ
เราถึงได้มาเป็นนักร้องอยู่ในวง เล็กๆทีนี้ป๋านี่เขาก็ทำวงสตริงอะนะ
ครับ
วงเดคอเรตเราไม่ได้อยู่วงลูกทุ่งแล้วเราไปอยู่วงเดคอเรตแล้ว
เด็กคอเลจ
เดคอเรตก็คือทุกวันนี้เป็นวงประจันบานมองดูดวงดาวก็มีแต่ดาวดวงจันทร์แต่ว่าตอนนั้นพี่ไม่อยู่แล้วพี่ออกมาแล้ว
ครับ
ไปอยู่กับวงเดคอเรตมาประมาณปี2 ปีครับ
ครับ
แล้วก็ไปอยู่คาเฟ่ อยู่ตามคาเฟ่แล้วพี่พมรก็ไปอยู่กับพี่พมรที่ห้องที่สถานีวิทยุ
อืมพี่ประมรนี่แหละ
กรมการรักษาดินแดนพี่พมรก็อัดเสียงให้ ก็เพลงแรกไอ้หนุ่มเลี้ยงควายฉันนั่งหลังควายเป็นแสนสบายใช่
อันนี้คือชุดแรกใช่ไหมครับ ยังไม่มีสมศรี
ยัง พออยู่
ฉันนั่งหลังควาย
พอทำชุดนี้เสร็จก็ไปเดินสายภาคใต้
ครับ
เดินสายได้6 เดือนแล้วก็หยุดแล้วก็ไปร้องคาเฟ่รัดย่าอีกไปร้องรัดย่าเนี่ยเจอพี่เด๋อพี่เด๋อก็ชวนมาอยู่วงพี่เอกหัวหน้าเอกพจน์วงนาค
พี่เด๋อดอกสะเดานี่เหรอครับ
ใช่
โอ้ย
พออยู่กับพี่เด๋อเสร็จปุ๊บ ก็ลงจากหัวหน้าเอกพจน์ก็ไปอยู่พี่เป้าอยู่พี่พึ่ง
โอ้
ใช่ ลงจากพี่เป้าพี่พึ่งก็มาดังสมศรีเลย ปี35ครับ
พูดได้ว่าพี่ยงผ่านศิลปินลูกทุ่งระดับแนวหน้าของเมืองไทยมาหมดเลยเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วที่มาสมศรีพี่ผมอยากฟังอยากรู้ว่ามัน
ในช่วงที่หมดสัญญากับบริษัทเก่า
ครับ
ก็ไปนั่งคุยกับพี่พมรอีกรอบหนึ่งว่าจะทำเพลงใหม่พี่ก็แต่งเพลงยิ่งยงมาแล้วมาพอมาแล้วนะก็เสนอแกจังหวะไปเจอพี่ปัญญากตัญญูในนภาลัยคาเฟ่ตรงนครหลวงอ่ะ
ครับ ครับ
แกก็เอาเพลงสมศรีมาให้ฟังบอกเฮ้ยนี่จะอัดเพลงใหม่ยังบอกจะอัดแล้วครับพี่เนี่ยมีเพลงใหม่ให้ฟัง
อืม
สมศรีเลยร้องสมศรี
ใครแต่งนะพี่เนี่ย
เพลงนี้อาจารย์วุฒิวรการ
โอ้โห โหกว่าจะมาเป็นสมศรีถือว่าพี่นี่เล่าแบบรวบๆนะ
ครับรวบๆกินได้กินได้
พี่กินได้ไหมเนี่ย ก้อยอ่ะ นี่พี่ชิมมันจะขมนะพี่สูตร สักหน่อยนึง
อร่อย
อันนี้จะอ่อมน้องครับอ่อมน้องผู้ชมเดี๋ยวจะอ่อมน้องให้พี่ยิ่งยง
อืม อร่อย
ช่วงสมศรีนี่โอ้ผมว่ากี่ล้านตลับอะพี่คิดว่า
เขาบอกว่า300 ล้านอะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็เป็นนักร้องเพราะบริษัทเขาขายกันเอง
โห ครับ
ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ก็น่าจะเยอะแหละเพราะว่าทุกคนที่ทำสมศรีรวยทุกคน
โห
ยกเว้นนักร้อง
ทำสมศรีคือหมายถึงว่าไงพี่
ทำเพลงสมศรีเนี่ยคนที่ทีมงานที่ทำเพลงสมศรีบริษัทอโนไทยก็เป็นบริษัทไปเลยบริษัท Boxing Sound ของอาสันเสริญก็ ใหญ่โต จากสมศรี
โห ได้เพราะสมศรีนี่แหละ
เยอะมาก
200-300 ล้าน
ใช่
ตอนนั้นพี่ว่าพี่ได้จากสมศรีน่าจะกี่ร้อยล้านสำหรับตัวพี่
พี่เหรอ ไม่มีเป็นร้อยฮะ
จริงเปล่าพี่
ใช่เพราะว่าพี่ได้ค่าตัวเฉยๆครับ
เอ้าเลย
ค่าตัวร้องเพลง คืออัดสมศรีได้ชุดละหมื่น
อ๋อ
หมายถึงว่าได้10 เพลงได้10,000
อุ้ย
จริง ในยุคนั้นครับ
10 เพลงได้ 10,000
ใช่ครับในยุคนั้น
แล้วยอดแบ่งอะไรต่างๆอุ้ย
ไม่มีครับ ไม่มียอดแบ่งไม่มีเปอร์เซ็นต์อะไรเลย
ผู้ชมครับสมศรีดัง คำนวณแล้วน่าจะ200-300 ล้านแต่พี่ยิ่งยงได้ค่าร้อง10,000 บาท
ครับ แล้วก็ได้ค่าร้องตามวงต่างๆเวลาเดินสายวันคืนละ 7,000
อุ้ย
ใช่ครับ ครับประมาณนั้นนะสมัยนั้น ผมก็ยังดีกว่าคนอื่นบางคนก็ได้500นะหัวหน้าวง
เออพี่โอ้อันนี้เพิ่งรู้นะผู้ชม200-300 ล้านก็เลยได้แค่ค่าร้องกับค่าเดินสายทัวร์เป็นวันวันละ6-7 พันบาทอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเป็นสมัยนี้เพลงเดียวเนี่ยก็เป็นเศรษฐีได้แล้ว
เพราะมันต่างจากสมัยก่อนเยอะไหมพี่ผัก
สมัยนี้ก็ต่างครับ จริงๆไอ้ช่วงสมศรีพี่ไม่มีอะไรเหลือเลยนะ
อ๋อ
มันดีจริงๆก็คือตอนที่อีทไปเล่น MV ให้นั่นแหละ อกหักพลักเมีย
อ๋ออ๋อโอ้ครับรักเมียจะเรียงยิ่งยงสอนน้อง
แล้วก็เจเรียงยงสอนน้อง
ในชุด สมศรีนี่มีเพลงดังเยอะนะพี่
ดังเยอะไอ้หนุ่ม ยิ่งยงมาแล้วไอ้หนุ่มเลี้ยงควาย เอามา cover ใหม่แล้วก็ รักษาสระแองไงไปไหนมาจ๊ะ
ครับ พี่ยงอยู่มากี่บริษัทแล้วเนี่ย
แรกตั้งแต่ยิ่งยงมาแล้วเป็นมิวสิกไลน์
ครับ
หรือจะเป็นท็อปไลน์ทุกวันนี้
ครับ
มิวสิกไลน์พอออกจากมิวสิกไลน์ก็ไปอยู่บริษัทอโนไทย
อืม
Boxing Sound นั่นแหละหมดสัญญากับ Boxing Sound ก็ไปอยู่ Media of Media พอหลังจาก
ดังมาก
Media of Media ก็กลับไปอยู่กับเจ้านายเดิมท่านดร.ทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดม
ท็อปไลน์
ท็อปไลน์มิวสิกนะครับ
ครับตอนนี้พี่อยู่มีสังกัดไหมพี่
ไม่มีสังกัดครับ
อ๋อเป็นฟรีแล้ว
เป็นฟรีแล้ว
ดีไหมพี่ เดี๋ยวระหว่าง <coughs> ทำเองกับอยู่ค่าย
ถ้าอยู่ค่ายเนี่ย เวลาทำอะไรก็ผู้ใหญ่เขาจะจ่ายตังค์ แต่เวลาเรามีค่ายเองหรือทำค่ายเองเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรเราลงทุนเองหมด
ครับ
ทำเพลงลงทุนMV ลงทุนเองหมด แต่ก็ดีในยุคนี้มันมี YouTube ไง
ครับ
เราก็ทำลง YouTube ของตัวเอง
พี่ลองดู
โหน่ากิน
ให้เขาตีหนัง
เอา จัง
ไม่ มันขมยังไม่หายนะคอ
นี่อ่อมน้องวัวนะผู้ชม อ่อมน้องวัวอ่อมน้องวัว
โอ้ยแซ่บว่ะ
ปัจจุบันพี่ยงก็ทำหลายอย่างเดี๋ยวผมเห็นธุรกิจ เยอะแยะมากมาย
ส่วนมากเลยเป็นพรีเซนเตอร์มากกว่า
อ๋อ
ใช่ส่วนมากจะทำเพลงมากกว่าทำคลิปทำอะไรลง YouTube ตัวเองมากกว่า
มีช่องไหมครับ
มีช่อง
ช่องอะไรพี่
ยิ่งยง24คน follow ให้เราก็คือประมาณ 80,000 แล้วตอนนี้
โห
ใช่ครับ
นี่
โอ้โห
ส้
อีหยังนี่
มตำทอดพี่
ปาด
แล้วก็ตัวนี้ของขึ้นชื่อที่ร้านเลย หมกปลาแซลมอนแบบบ้านๆเฮาครับ
มกปลา ปาดแซลมอน
หมกแบบบ้านๆพี่ลองดูนะครับ
โอ้นี่ใส่ยังเนี่ย
พวกผักชีลาวเรานี่แหละปลาแซลมอน
ผักชีลาวบ้าน
อาหารเพื่อสุข
พี่ยิ่งยงเรียกอะไรจ๊ะ ชีลาวภาษาเขมรว่าไง
ผักชีลาวภาษาเขมร
โลชีเลียว
โลชีเลียว
โล
ลวชีเลียว
ลวชีเลียว
กระโอบ ชี
พริกสดอะจ๊ะ
ตี ตีกระจายตีกระจาย
พริกสดพริกกระเตยพริกกระใจ
ตีปตีกระจายตีกระจายตีกระจาย
เป็น
ตี
เต
ตีกระจาย
เตกระใจ
ตีกระจาย
เตกระใจ
นี่คือพริกสด
พริกสด
แล้วพริกผ่อนล่ะฮะ
พริกผ่อนตี พริกผ่อนมีที่ไหนล่ะ
โอ้มีสดและมีผ่อน
โอ้โห
เป็นไงพี่เนี่ย
จะงานจะนะบางปูนเอ้ย
แปลว่า
แปลว่า
อร่อยมากพี่น้อง
อันนี้เป็นส้มตำทอดพี่
ส้มตำทอด
ใส่เลยพี่
อย่างนี้เลยเนาะ
จะเนมบาย
นอนยันนับเลย
จะนันตันไม่แต่บอล
งานไปหนุ่ม
จะนับ
โจ
พี่ยงลำได้ไหม
ลำไม่ค่อยเก่ง
จะเรียงอ่ะ
จะเรียงได้อยู่ แสดงแตกตับเมื่อยเน่เวียจะงันแสดงแตกตับไงเน่นาเวียจะงันยังเจิญบางโอนครบคเนียโมโหบนพองพองโมสีบายอีแสดงแตกตับ เสียประยับไปจะงัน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 
คืออะไรพี่
ก็ เพราะ
ยายฟังไม่รู้เรื่องลูก แต่ยายข้อเข้าใจว่ามาชีบายมาชีบายคือมาทานข้าว
มากินข้าว
มาขอถามก่อนไหมพี่ยิ่งยงนี่ ใครเป็นคนตั้งให้พี่
พี่พมรอโนไทย
ชื่อเล่นชื่อยง
ชื่อยงคือจริงๆชื่อประยงบัวงามครับ
ชื่อดีมากเลยผู้ชมไอ้ท่าชี้นี่มันมาได้ยังไงคือมันออกมาเองใช่ไหม
ออกมาเอง
อัตโนมัติเราไม่ได้
ใช่
มัน feel นะ
คือมันมีเพลงไอ้เพลงพูดให้รู้เรื่องบ้างตอนนั้นมันเหมือนบอกใจตัวเองว่าพูดให้รู้เรื่องบ้างนะเราจะมาบอกว่าพูดให้รู้เรื่องบ้างเนี้ยคนก็ไม่เห็นก็เลยพูดให้รู้เรื่องบ้างเถิดใจเอ้ยอย่าไปรักเขาเลยชี้อยู่เงี้ย34 ครั้ง
พูดให้รู้เรื่องบ้าง เชื่อสักหนก็แค่คนรักเพียงคน
พอมันมีตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคนก็ว่าเราชี้อย่างเดียว ก็เลยมีเพลงไอ้ วันไหนถูกทิ้งเพกลิงมาบอกจะออกไปหา มาเพิ่มเป็นเพลงเนี้ย เป็นชี้ทุกวันเนี้ยก็เลยชี้ถูจมูกชี้
สมใจ FC แล้วนะครับที่บอกว่าอยากจะให้พี่ยงมานั่งคุยนั่งบรรยากาศบ้านๆเราตรงนี้นะครับพี่น้องเด้อ ลาพี่น้องแบบเอ้ยฝากก่อน
ครับผมก็ ฝากผลงานนะครับหากมีเพลงอะไรที่ออกใน ช่อง YouTube
ใช่ไหมพี่
ในค่ายของตัวเองนะครับก็ตอนนี้ก็จะมีนักร้องอยู่ในค่ายมี 2-3 คน
ครับ
ก็ไปที่ช่องยิ่งยง 24 นะครับฝากแฟนๆไปด้วยนะครับนะฮะ
โอเคฝากด้วยนะครับคุณโจ้ช่องคุณโจ้ด้วย
จ้าฝากก็ขอฝากช่องของยายด้วยนะจ๊ะกับช่องคนหลังครัวฝากด้วยจ้า
โอเค
วันนี้เบาๆนะผู้ชมครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ